ชาวอินโดชี้ สาวไทยควรออกไปจากอาเซียน ส่วนชาวฟิลิปปินส์สงสัย ถ้าหากเวียดนามมีตู้เย็นมันจะเป็นยังไงนะ สมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศ หัวใจจะวาย โคตรมัน ขอชื่นชมทั้งสองทีม นักตบสาวไทย คว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ 17 ส่วนเวียดนาม คว้าเหรียญเงินเป็นสมัยที่ 12 สรุปผลการแข่งขัน ไทย 3-2 เวียดนาม 19-25 25-13 25-18 23-25 และ 25-23 ในรอบชิงชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ 2025 ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับประเด็นนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวอินโดนีเซียท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า รูปร่างของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นถือว่าดีมาก ด้วยรูปร่างเช่นนี้ทำให้พวกเขามีความคล่องแคล่วและแข็งแกร่ง ทีมไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วด้วยการคว้าแชมป์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเองก็หืดจับกว่าจะเอาชนะเวียดนามได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตู้เย็นก็ตาม ในอนาคตอาจจะสู้กันอย่างสูสีแบบ 50-50 คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว ผู้เล่นหลายคนของพวกเขาเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น คุณภาพเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในแง่ของความสามารถ ผมคิดว่าคุณภาพของพวกเราก็ยังอยู่ในระดับเดียวกับประเทศไทย แต่ปัญหาก็คือ วัฒนธรรมของระบบอุปถัมภ์ที่ทำให้บรรดานักกีฬาที่มีความสามารถถูกมองข้ามไปในประเทศนี้ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่คือการแข่งขันที่เรียกว่าไทยแลนด์คัพ คอมเมนต์ถัดมาครับ ประเทศไทยไม่ควรส่งทีมชุดนี้มาแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โหดมาก ประเทศไทยออกจากอาเซียนไปไกลแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ มีเพียงทีมเยาวชนที่แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ตราบใดที่ทีมไทยยังคงอยู่ใน VNL พวกเขาก็ยากที่จะเอาชนะได้ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตอนนี้ไทยและเวียดนามอยู่ในระดับเดียวกันแล้ว แต่เวียดนามจะแข็งแกร่งกว่านี้ถ้าหากมีตู้เย็น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะต้องถอนตัวออกไปจากซีเกมครั้งต่อไป เพราะว่าพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปในภูมิภาคอาเซียน มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ประเทศไทย จะครองความเป็นเจ้าอาเซียนไปจนถึงวันสิ้นโลก comment ต์ท่านมาครับ นักกีฬาไทยสวยกันทุกคนเลย ผมชอบ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศที่มีประชากร 286 ล้านคน แพ้ให้กับประเทศไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยไม่ควรใช้ผู้เล่นจาก VNL คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในซีเกม 2027 มอบเหรียญทองให้กับประเทศไทยไปเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทย ครองเจ้าเหรียญทองในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงมาอย่างยาวนาน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากเป็นการแข่งขันรายการ VNL ผมก็ยังจะเชียร์ทีมหญิงไทยอยู่ดี และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ อีก 30 ปีข้างหน้า ประเทศไทย จะยังคงครองความเป็นเจ้าแห่งการประกวดนางงามต่อไป ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ประเทศไทย มีประสบการณ์และความสม่ำเสมอ เวียดนาม พัฒนาและสม่ำเสมอ ฟิลิปปินส์สม่ำเสมอ ในวงเล็บ ในการเตรียมตัวระยะสั้นและการเปลี่ยนตัวผู้เล่น มุมมองท่านต่อมาครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เวียดนามเก่งขึ้นมากถึงแม้ว่าจะไม่มีตู้เย็น อีกนิดเดียวเวียดนามก็จะเอาชนะทีมไทยได้แล้ว น่าเสียดายจริงๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ดีใจที่ได้เห็นว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปสำหรับทีมไทย ในการแข่งขันระดับอาเซียน เวียดนามก้าวขึ้นมาทัดเทียมกันแล้ว ถ้าหากตู้เย็นเคลียร์ปัญหาทั้งหมดได้แล้ว ไม่รู้ว่าเวียดนามจะกลายเป็นมหาอำนาจขนาดไหน สำหรับประเทศไทย พวกเขาไม่ควรโชว์ฟอร์มแบบนี้ ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับโลกของ FIVB เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและดุเดือดมาก ดีใจที่ระดับการเล่นของชาติอาเซียน ยกระดับขึ้นมามากกว่าเมื่อก่อนมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากมีตู้เย็นอยู่ด้วย บัลลังก์ของทีมไทยก็คงจะล่มสลายไปแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ในศึก VNL ครั้งต่อไป ฉันมั่นใจว่า ประเทศไทยจะตกชั้นอย่างแน่นอน เซตที่ 5 โหดมาก จบที่สกอร์ 25-23 จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมีตู้เย็น comment ต์ถัดมาครับ ทีมไทยนี่มันสู้สุดใจจริงๆโดยเฉพาะในเกมสำคัญ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สุดยอด สกอร์ขึ้นไปถึง1เซตในเซตที่ 5 มุมมองท่านต่อมาครับ แมตช์เมื่อคืนสนุกมาก ทีมไทยเกือบจะแพ้แล้ว ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมา comment ต์เอาไว้ว่า ระดับของทีมไทยและเวียดนามยังคงห่างไกลจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สมควรได้แชมป์ทั้งคู่ แต่ถ้าหากมีคนข้ามเพศคนนั้นอยู่ในทีมของเวียดนามด้วย ไทยก็คงจะแพ้ไปแล้ว ในขณะเดียวกัน ฟิลิปปินส์ต้องกินข้าวให้มากขึ้นอีกเยอะ ถึงจะเอื้อมไปถึง 50% ของระดับทีมไทยและเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ทุกทีมเล่นได้ดีมาก เวียดนามสุดยอดมาก ไม่เคยยอมแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีโฟทีอยู่ในทีมด้วย ถ้ามีตู้เย็นอยู่ในทีมด้วย มันจะเป็นยังไงนะ comment ต์ท่านมาครับ ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนการแข่งขันซีเกมให้เป็นเวทีในการฝึกซ้อมสินะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ต้องมีลูกกระเดือกถึงจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ควีนแห่งอาเซียนคือประเทศไทย ซึ่งยิ่งใหญ่และเป็นมหาอำนาจอย่างแท้จริง และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้ comment ต์เอาไว้ว่า ทีมชาติไทยเป็นทีมชั้นนำและเหนือกว่าทีมอื่นๆในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลซีเกมหรือแม้กระทั่งการแข่งขันเอเชียนเกมส์ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดชี้ทีมสาวไทยควรจะออกไปจากอาเซียน ส่วนชาวฟิลิปปินส์สงสัย ถ้าหากเวียดนามมีตู้เย็น มันจะเป็นยังไงนะ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ